บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชุดที่ 34 คำที่ 661 ถึง 680 หัวเราะ หออัวหัว รออะเราะ หัวเราะ หา หออาหา หา หา หออาหา หาไม้เอก หา หา หาง หออาหา หา งอหาง หาง หาม หออาหา หามอหาม หาม หาย หออาหา หายอหาย หาย หิน หออิหิ หินอหิน หิน หิว หออิหิ หิวอหิว หิว หุง หออุหุ หุงอหุง หุง หุ่น หออุหุ หุนอหุน หุนไม้เอกหุ่น หุ่น หู หออูหู หู เห หอเอเห เห เห็น หอเอะเห เหนอเห็น เห็น เหนือ หอนอเอือเหนือ เหนือ เล่า หอลอเอาเหลา เหลาไม้โทเล่า เล่า เหลือ หอลอเอือเหลือ เหลือ เห่า หอเอาเหา เหาไม้เอกเห่า เห่า แห่ง หอแอแห แหงอแหง แหงไม้เอกแห่ง แห่ง แหน หอนอแอแหน แหน ให้ หอไอไห ไหไม้โทให้ ให้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ